เฮ้ยกับฟิวเป็นอะไรเปล่า
เดี๋ยวนี้เรียกโรงพยาบาลให้ สวัสดีค่ะหนึ่งหกหกเก้าใช่ไหมคะ พอดีมีคนเป็นลมที่โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีอะค่ะ ค่ะนำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อึ๊บอึ๊บ เริ่มเลย เอาเลย เฮ้ย ส่องกระจกเร็ว เหมือนไม่พูดนะนะมันเตรียมขอแต่งงานเลยขอแต่งงานเลยอยากอีอยากอี